ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็ซีซีดัดคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการและตั้งไม่เช่นเคยโอ้เย่นะครับเกม GTA V อีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะฮะวันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมาแนะนำคุณผู้ชมเลยเนี่ยก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟไปเลยนะครับนี่ก็จะเจอเลยนะเซิร์ฟนี้ก็มีชื่อว่าอ่าเวนิสนั่นเองนะฮะก็เป็นเซิร์ฟแนวอ่า community นะครับ roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลอ่าใต้คลิปนี้เลยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกันได้นะครับแล้วก็ประเทศเปิดใหม่นะครับฟาร์มง่ายไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับอาวุธยังไม่เข้าแค่กรอกก็เข้าได้เลยนะเซิร์ฟนี้นะครับอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะโอเคผู้การสิวล่านะครับแล้วก็ทำการกด connect แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลย let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้าไปในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคุณผู้ชมเข้ามาครั้งแรกนะครับเซิร์ฟนี้นะเซิร์ฟอ่าเวนิสนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะฮะนี่แถวๆตรงนี้เลยนะครับโอเคพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมแหวนนาฬิการองเท้านะครับกระเป๋าอ่าเพียบเลยนะครับก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็จะมีข้อความบนหัวนะครับก็ให้ทำการกดปุ่มนั้นไปเลยนะครับแล้วก็จะสามารถเดินได้นะครับเป็นระบบการตก map นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ต่อมานะครับปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยกด เอฟ หนึ่ง อ่านี่นะครับก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับก็เดี๋ยวทำการตั้งค่าเป็นภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์นะครับนี่ส่วน Twitter นะครับเซิร์ฟนี้ก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับอ่ามีเด็กน้อยด้วยว่ะเฮ้ยอย่างเท่นะครับประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับกด เอฟ สอง นะครับก็จะเป็นอ่ากระเป๋านะครับนี่เลยอันนี้ก็คือกระเป๋านะครับแล้วก็ต่อมากด เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับท่าทางต่างๆนะครับนี่โอเคอย่างอันนี้นะครับก็เป็นการสวัสดีนะครับก็มีแบบว่าอันมาใหม่ด้วยนะครับคำว่า new นะครับ อ่ะประมาณนี้เลยอันนี้คือท่าทางมาใหม่นะครับเออเท่ดีนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเต้นนะครับก็ไปที่ dance นะครับนี่มีแบบว่าเป็น dance TikTok ด้วยนะครับอ่าประมาณนี้เลย โอเคแล้วก็ต่อมานะครับกด เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า นี่ก็จะเป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้าอ่ะเราจะทำการถอดเสื้อ โอเคแล้วก็ถอดกางเกงนะครับ อ่าแล้วก็ถอดแว่นนะครับ อ่าก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะประมาณนี้เลย โอเคแล้วก็ต่อมานะครับกด เอฟ เจ็ด นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับหรือว่าบิลแล้วก็ เอฟ เก้า นะครับก็จะเป็นเมนูอุ้มนะครับก็จะมีด้วยกันประมาณอ่าสี่แบบด้วยกันนะฮะก็จะมีอุ้มมีขี่หลังแล้วก็อุ้มแบบคิมิโนโตะประมาณนี้นะครับแล้วก็กด เอฟ สิบ นะครับก็จะเป็นอ่าตลาดกลางนะครับหรือว่า Economy อ่าก็สามารถดูได้นะครับว่าตอนนี้นะครับอะไรขายแล้วได้เงินดีสุดๆนะครับก็น่าจะเป็นเพชรนะครับเพชรหนึ่งเม็ดก็ได้ประมาณสองร้อยเก้าบาทนะครับแล้วก็ไอติมแตงโมนะครับก็ประมาณสี่สิบบาทนะครับต่อหนึ่งอัน แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม delete นะครับปุ่ม delete ก็จะเป็นการเปิด scoreboard นะครับนี่ตอนเปิดก็มีเสียงด้วยนะครับอย่างเท่ อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีอ่าเลขกระเป๋านะครับมีชื่อเบอร์โทรศัพท์อาชีพแล้วก็มี ping นะครับแล้วก็ผู้เล่นทั้งหมดประมาณกี่คนประมาณนี้เลยนะก็มีบอกด้วยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบรับของรายวันด้วยนะครับนี่ก็ทำการกด page down นะครับ อ่านี่เลยนะฮะก็ขึ้นมาแล้วนะครับอย่างเช่นวันแรกนะครับที่เราเข้ามานะครับเราก็ทำการกดรับไปเลยนะฮะแล้วก็ได้เพชรมาประมาณห้าเม็ดเลยนะคุณผู้ชมนะครับส่วนวันที่สองนะครับเมื่อเราเข้ามาเล่นนะครับเราก็ทำการกดรับอันที่สองไปนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดรับของเริ่มต้นนะครับนี่เราก็ทำการกดตัว E นะครับเพื่อการรับเลยนี่ได้มาแล้วนะครับโอ้ยได้มาเยอะอยู่นะโอเคส่วนของเริ่มต้นนะครับที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับมีอะไรบ้าง ในกระเป๋านะครับก็จะมีบัตรประชาชนนะครับใบขับขี่แล้วก็เงินนะครับเงินเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะเซิร์ฟนี้นะครับในตู้ประมาณ สามพัน แล้วก็ในตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าในตู้ธนาคารนะครับอีกประมาณ สองพัน นะครับก็รวมทั้งหมดแล้วนะครับประมาณ ห้าพัน นั่นเองนะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นกาชาอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวก็ทำการเปิดดูนะ นี่นะครับก็รอสักครู่หนึ่ง โอเคก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นเอ่อกล่องอะไรสักอย่างนะครับได้มาตั้งเยอะนะครับก็ทำการเปิดเลย โอเคครับเราได้เป็นปิ่นโตมานะครับก็เดี๋ยวพี่ทำการเปิดอีกสักรอบหนึ่งละกันเนาะ อันนี้น่าจะเป็นสุ่มของพวกอ่าผิดกฎหมายนะครับมีสายไฟมีอ่าปูนนะครับมีปิ่นโตมีพวกไอติมแตงโมประมาณนี้นะครับตอนแรกพี่ก็สุ่มได้เป็นสายไฟมาด้วยนะครับนี่แล้วก็พวกพิมพ์เขียวประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นรถเริ่มต้นของผู้เล่นใหม่นะครับนี่กล่องสีแดงๆนี้เลยนะครับมาเราก็ทำการเปิดเลย โอ้โหได้เป็นคันนี้นะครับกาชารถผู้เล่นใหม่นะครับมันจะสุ่มรถด้วยกันประมาณสี่คันนะครับจะมีสุ่มโอกาสได้ อาร์ สามสิบสอง ด้วยนะครับเนี่ยคันข้างๆสีแดงเลยนะครับอาจจะมีโอกาสได้ อาร์ สามสิบสอง นะเซิร์ฟนี้นะครับ โอเคก็ตามนี้เลยโอเคก็ทำการกดออกไปนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีบัตร reskin นะครับที่ได้มาฟรีนะครับแล้วก็โทรศัพท์มาให้หนึ่งเครื่องประมาณนี้เนาะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่กาลาดนะครับนี่กาลาดเซิร์ฟนี้ก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวก็มาดูในแผนที่กันนะครับก็กด อี ซี นะครับนี่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดตรงนี้นะครับในเมืองนะฮะอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้เลยนะฮะว้าว ยู ไอ ไอคอนนะครับก็สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ระบบต่อมานะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีอ่า war zone ด้วยนะครับแล้วก็จะมีระบบอาบน้ำแล้วก็ระบบนอนนะครับส่วนนอนนะครับก็ตรงนี้เลยอ่านี่นะครับเราก็สามารถนอนได้นะครับส่วนอาบน้ำนะครับก็คือห้องนี้นะครับ โอเคแต่ว่าเราต้องไปซื้อสบู่ก่อนนะครับจึงจะสามารถอาบได้ แล้วก็มีระบบความเครียดด้วยนะเซิร์ฟนี้นะฮะ นี่ไงร้านค้าโอเคตอนนี้เราก็เจอร้านค้าแล้วนะครับโอเคก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ โอเคก็จะมีมาม่าดิบนะครับชุดอ่าซ่อมรถโทรศัพท์วิทยุนะครับบัตรทำงานขาวนะครับแล้วก็ใบโอนรถอ่าบัตรเก็บกล่องดวงใจสบู่ก็ทำการซื้อไว้เลยมีหมอนด้วยนะครับแล้วก็บัตรจี้เหล็กนะครับลำโพงบัตรเข้า war zone นะครับ อ่าแล้วก็มีเต็นท์ด้วยนะครับสามารถเอาไปนอนได้นะครับที่อื่นแล้วก็มีปิ่นโตประมาณนี้เลยโอเคเมื่อทำการซื้อเสร็จแล้วนะครับก็มาที่รถเข็นของชั้นนะครับแล้วก็ชำระด้วยเงินในกระเป๋านะฮะนี่ก็ทำการกดซื้อไปนะฮะตกลงเรียบร้อยได้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนตรงจุดนี้คือจุดอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน อันนี้เป็นจุดอ๋อ warp น่าจะ warp มากิจกรรมหรือเปล่านะครับเป็นโซนอะไรสักอย่างนะพี่ไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็นจุดชิงธงนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ warp กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุด warp ไป war zone นะครับจุด warp war zone ก็จะอยู่ที่ garage นะฮะนี่นะครับมันจะต้องทำการใช้บัตรนะครับในการ warp ด้วยนะครับก็ซื้อได้ที่ร้านค้านะครับนี่ก็ทำการ warp ไปเลยรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ warp มาที่ war zone เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีจุดให้เช่าอาวุธด้วยเฮ้ยอย่างเท่นะครับโอเคก็ทำการกด G นะครับ อ่าตอนนี้เราก็ได้อาวุธมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่มีปืนด้วยว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยโคตรเท่นะครับก็ลองมาฝึกซ้อมต่อยฝึกอาวุธได้นะครับ อ่าเป็นไงนะครับอย่างเท่นะครับส่วนตรงจุดนี้นะครับก็เป็นจุดคืนอาวุธ โอเคตอนนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการกลับไปไปที่กาลาดเหมือนเดิม เราก็ทำการเข้าไปอาบน้ำก่อนแล้วกันเนาะนี่กด E เพื่อทำการอาบน้ำนะครับสำหรับใครนะครับที่มาเล่นเซิร์ฟนี้แล้วมาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับก็มาห้าคนนะครับก็รับรถทำงานแปดสิบโลหนึ่งคันแล้วก็กาชากิจกรรมนะครับประมาณห้าลูกนะครับส่วนมาสิบคนนะครับก็รับรถทำงานแปดสิบโลสองคันแล้วก็ อาร์ สามสิบสอง เพิ่มอีกหนึ่งคันแล้วก็กาชาอีกประมาณสิบลูกนะครับส่วนมาสิบห้าคนนะครับก็รับรถทำงานแปดสิบโลนะครับประมาณสามคันแล้วก็ อาร์ สามสิบสอง สองคันนะครับแล้วก็กาชาอีกประมาณสิบห้าลูกประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ทำการเบิกรถกันก่อนดีกว่านะครับรถที่เราได้มาฟรีอืมไม่แน่ใจว่าคันไหนนะ อ่านี่เลยนะนี่ก็คือรถเริ่มต้นนะครับที่เราสุ่มได้มานะครับก็เป็นคันนี้เลยนะครับโอเคก็ทำการกดตัว B คาดเข็มขัดด้วยนะครับเพราะว่ามีเสียงแจ้งเตือนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่คาดก็น่าจะรำคาญนิดนึงนะครับ โอเคส่วนตรงนี้นะครับเอ๊ะมีตลาดโลกด้วยนะครับอ่าทำการแวะหน่อยนะครับ นี่เลยตรงนี้มีตลาดโลกนะครับก็สามารถเอาของมาขายได้นะครับนี่ โอเคก็มีคนเอาเพชรมาขายด้วยนะครับประมาณนี้เลย ส่วนด้านหน้าก็จะมีโลโก้เซิร์ฟนะครับนี่ประมาณนี้นะเท่ๆนะครับเวนิส ตอนนี้ครับเราก็มาถึงร้านขายรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปดูกันนะว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับน่าจอดรถไว้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้ามีรถที่เราสนใจนะครับเดี๋ยวพี่ทำการซื้อสักหนึ่งคันละกันเนาะ โอเคจุดซื้อรถก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับทำการกดตัว E นะครับเปิดมาก็เป็นรถเริ่มต้นนะประมาณ สามพัน บาทนะครับอันนี้ก็เป็นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับมอไซค์ซุปเปอร์คาร์ก็มีนะครับนี่
ว้าว
อ่ะมีหลายคันเลยนะครับให้เลือกซื้อนะครับราคาไม่ถึงล้านเลยนะคุณผู้ชมก็ประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ แล้วก็มีพวกรถทำงานด้วยนะครับนี่ประมาณสี่สิบโลนะครับแล้วก็รถอ่าหกสิบโลแล้วก็รถแปดสิบโลนะครับ ก็ถ้าแปดสิบโลก็ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับประมาณนี้เลย ส่วนหน่วยงานในเซิร์ฟนะครับก็รับหน่วยงานด้วยนะจำนวนมากเลยนะครับก็มีอะไรบ้างนะครับมีตำรวจมีหมอแล้วก็มีช่างนะครับแล้วก็มีเชฟด้วยนะครับใครอยากเป็นหน่วยงานไหนนะครับในเซิร์ฟนี้ก็ลองไปสมัครได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะครับรับหน่วยงานจำนวนมากเลยนะฮะ ในส่วนของกิจกรรมนะครับที่ทางเซิร์ฟมีให้เล่นนะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับมีเก็บ Airdrop นะแล้วก็มีชิงธงมีไตรกีฬาประมาณนี้เลยนะครับส่วนตารางเวลากิจกรรมนะครับก็สามารถไปดูได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าสอนอแล้วนะครับนี่ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็เรียบๆง่ายๆนะครับด้านในก็ลง map ใหม่นะครับสวยๆเนาะ โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับโรงพยาบาลไปแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลกัน let's go ด้านหน้าตรงนี้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งกลาดนะครับนี่เลยอ่าก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีอาชีพนะครับเข้ามาใหม่ด้วยนะครับเป็นอาชีพอ่าขนส่งนะครับอ่าขนส่งหรือว่าพวกรับพัสดุอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้อุ้ยหน้าโรงพยาบาลก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับนี่เป็นไง map โรงพยาบาลสีขาวนะครับด้านหน้านี่ก็จะเป็นตู้ปลานะครับเอาไว้ใส่พวกนักโทษที่ทำผิดกฎหมายนะครับ อ่าก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับอู่ช่างเซิร์ฟนี้ก็อยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนี้เลยนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจที่อู่ช่างกันคุณผู้ชมแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันคือจุดอะไรไปอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเหมือนกัน ตอนนี้ครับเราก็มาถึงกันแล้วนะตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดขายของนั่นเองนะหรือว่าจุดรับซื้ออ่านี่เลยนะครับโอเคก็คือตลาดกลางนะครับอย่างเช่นตอนนี้ครับเราก็สามารถขายไอติมแตงโมได้นะครับก็ขายเพชรไปเลยนะนี่ขายไปเลยนะครับได้เงินมาประมาณเอ่อตั้ง สองพัน กว่าบาทนะครับเสียดายเพชรมากเลยนะสามารถเอาไปแบบไปตีพวกอาวงอาวุธได้นะครับตีอย่างของอย่างอื่นนะฮะแต่ว่าพี่ขายแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างแล้วนะครับนี่เลยเฮ้ยอู่ช่างเซิร์ฟนี้โคตรน่ารักอะดูดินะครับหวานแหววมากเลยนะครับ map สวยด้วยนะครับ เป็นไงโอเคมีให้เติมน้ำมันด้วยนะครับ นี่เลยถ้าเกิดว่าเราจะแต่งรถเปลี่ยนสีรถก็ให้ช่างทำนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็จุดต่อมานะครับเซิร์ฟนี้มีให้ทำใบขับขี่ด้วยนะครับอ่านี่เลยนะจุดทำใบขับขี่รถยนต์นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าตำรวจนะครับขอดูใบขับขี่นะครับไม่มีเราก็อาจจะโดนอ่าใบสั่งก็ได้นะอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับโอเคแล้วก็จุดต่อมาตรงนี้ก็คือจุดอะไรอ่ะอันนี้เป็นร้านอาหารนะครับอ๋อเป็นร้านอาหารนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็ทำการปลดคาดเข็มขัดก่อนไปแล้วก็ไปดูกันนะครับ ด้านในก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับนี่อย่างสวยนะฮะ โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับในแผนที่มีเหล็กไหมตรงนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่าคือจุดอะไรนะครับอันนี้เป็นแลนเขียวนะครับโอเคแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งกาลาดนะครับโอเคส่วนจุดนี้นะครับคือจุดอะไรอ่ะอันนี้เป็นสภานะครับนี่อันนี้คือจุดสภานะครับแล้วก็มีเกาะด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเลเบลนะครับเลเบลเซิร์ฟนี้ก็อยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้เลยนะครับที่สนามบินนี่ทะเลทรายนะครับไปแล้วก็ไปที่นั่นกัน ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเลเบลแล้วนะครับส่วนเซิร์ฟนี้นะครับก็ลง map ต้นไม้ด้วยนะครับนี่เป็นไงโอ้โหดูต้นไม้ดิคุณผู้ชมนะครับโคตรเยอะนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าลื่นใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้คือถ้าพี่ lag ก็เป็นที่ mod ภาพสวยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงเลเบลแล้วนะครับเลเบลก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับด้านหน้านี่ก็จะมีจุดอ่าตู้กดเงินด้วยนะครับ แล้วก็โต๊ะ craft นะครับก็อยู่ทางด้านหน้าเลยนะฮะอันนี้เป็นโต๊ะ craft แร่นะครับนี่ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะปรุงยานะครับนี่นะครับถุงทรงถุงซิปนะครับอันนี้เป็นอ่า craft กัญชาขวดนะครับแล้วก็มีอ่าบิงซูยัดไส้นะครับ แล้วก็ต่อมานี้เป็นตู้เซฟนะครับบริการรับฝากของอันนี้ก็เป็นโต๊ะ craft จิปาถะทั่วไปนะครับนี่ อันนี้เป็นบัตรประกันนะครับบัตร craft ยานะครับถังดำน้ำบัตรดีสกรีนแล้วก็นี่เป็นแหวนแก๊งนะครับ ส่วนอาวุธนะครับก็ตามที่บอกไปเลยนะก็ยังไม่เข้านะครับแล้วก็งานผิดกฎหมายภายในเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรให้ทำบ้างนะครับก็จะมีจกปูนะครับจกสายไฟขายกัญชานะครับขายโคเคนแล้วก็มีขายเสือดำด้วยนะครับได้มาจากการล่าสัตว์บนเกาะนะครับอ่าน่าสนใจด้วยนะครับก็คืออ่าเป็นงานผิดกฎหมายนะครับก็เป็นเกาะล่าสัตว์นะครับ ส่วนงานถูกกฎหมายทั่วไปนะครับเซิร์ฟนี้นะครับงานไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับเพราะว่าเราพอไปถึงจุดใช่ปะเราเข้าไปเดินใกล้ๆเลยมันก็จะเก็บให้เลยนะครับเก็บให้เองเลยอัตโนมัตินะครับส่วนมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเก็บแครอทเก็บข้าวเก็บผึ้งนะครับเก็บปูเก็บแตงโมเก็บไม้นะครับเก็บสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็เก็บอะควาโดนะครับเก็บกล่องดวงใจนะครับเก็บสมุนไพรแล้วก็จี้เหล็กนะครับส่วนมีงานล่าสัตว์ด้วยนะครับก็ตามที่บอกไปนะครับก็จะเป็นที่เกาะตรงนี้นะครับมีอะไรให้ทำบ้างนะครับก็จะมีฆ่าหมูนะครับแล้วก็ฆ่าเสือดำนะครับถ้าเกิดว่าเป็นงานขาวนะครับก็เป็นการฆ่าหมูนะครับที่เกาะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นงานผิดกฎหมายที่เกาะนะครับก็เป็นการล่าเสือดำนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับอืมขับรถชนไปเลยนะครับโอ้โห ภาพอย่างสวยคุณผู้ชมดูดินะครับ โอเคก็จอดรถไว้ตรงนี้เลยนะครับนี่ตอนนี้เราก็เจอน้องหมาแล้วนะครับหวัดดีเจ้าหมาน้อยโอเคกด E นะครับเพื่อการเก็บเป็นไงเฮ้ยอย่างเท่คุณผู้ชม อย่ากัดเรานะไอหมาน้อย เป็นไงบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนวประเทศเวนิสนั่นเองนะฮะก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่เลยนะครับอ่าฟาร์มง่ายนะครับอาวุธยังไม่เข้านะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้ครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะทางเซิร์ฟนะครับฟรี whitelist นะครับแค่เข้าไปกรอกข้อมูลนะครับแล้วก็รอรับ whitelist ได้เลยนะฮะโอเคพี่ก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกันโอเคครับหากใครชอบคลิปในแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับแล้วบ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก